เห็นด้วยไหมซอยคาวบอย คาวบอยมาจากชื่ออะไรรู้ไหม คาวบอยมาจากชื่อ ผับคาวบอยบาร์เป็นร้านแรก ๆ เลยนะ ที่อยู่ตรงซอยคาวบอยนี่แหละ เปิดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ เจ้าของเนี่ยก็ชื่อคาวบอยเหมือนกัน ชื่อ ที เจ เฮดเวิร์ดเป็นทหารอเมริกันผิวสีนะ ผิวดำเขาไปรบในสงครามเวียดนาม แล้วก็มาลงหลักปักฐานที่ประเทศไทย ตัวเขาอ่ะชอบแต่งตัวเหมือนคาวบอย ใส่หมวกคาวบอย ใส่เสื้อคาวบอย คนก็เลยเรียกเขาว่าคาวบอย เขาก็เลยเปิดคาวบอยบาร์เป็นร้านแรก ๆ ในซอยคาวบอยเนี่ยแหละ ด้วยความที่เขาเป็นทหารอเมริกันนะเขาก็รู้ใจอ่ะหนุ่มอเมริกันหนุ่มต่างชาติว่าชอบบาร์แบบไหน ก็ประสบความสำเร็จ จากนั้นมาเนี่ยก็ค่อยๆ มีร้านอื่นมาเปิดตามกัน ช่วงที่คึกคักมากที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นประมาณปี สามสิบ ถึงก่อนวิกฤตต้มยำกุ้ง ช่วงนั้นน่ะมีร้านประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ร้านเลยนะ แล้วสมัยนั้นน่ะผับไม่ได้ปิดตีสองเหมือนสมัยนี้นะ ปิดตีสี่หรือเอาจริงๆอ่ะก็คือปิดจันทร์สว่างอ่ะลากกันไปเพราะว่าสมัยนั้นเศรษฐกิจมันเฟื่องฟูใช่ไหม คนเขาไม่ค่อยซีเรียสกัน แต่พอเข้าสู่วิกฤตต้มยำกุ้งเนี่ยสถานบันเทิงก็ค่อยๆเงียบเหงาลง ถึงยุครัฐบาลทักษิณเนี่ยร้อยตำรวจเอกดรฟูรชัยเปี่ยมสมบูรณ์เป็นมหาดไทย เขาก็มีแนวคิดจะจัดระเบียบสังคมขึ้นมา โดยกำหนดให้เนี่ยทุกผับทั้งประเทศเลยนะ ปิดตีสองเหมือนกันหมด ช่วงนั้นเนี่ยผู้ประกอบการเขาก็บ่นนะนะ เพราะว่าเศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วอ่ะ แล้วยังเลื่อนเวลาปิดมาปิดตีสอง แต่ในที่สุดเนี่ยทุกคนมันก็ปรับตัวได้นะ เศรษฐกิจก็ค่อยๆฟื้นตัวกลับมา ซอยคาวบอยก็ค่อยๆ กลับมาคึกคักเหมือนเดิม ซอยคาวบอยเนี่ยเป็นที่รู้จักของต่างชาติเยอะมาก แล้วก็เป็นฉากสำคัญในหนังหลายเรื่องอย่างเรื่อง Bridget Jones Diary ภาค สอง อย่างเรื่อง Hangover ภาค สอง ก็มาถ่ายที่ซอยคาวบอย ปัจจุบันเนี่ยซอยคาวบอยก็ยังได้รับความนิยมกับชาวต่างชาตินะ แล้วช่วงสงกรานต์อ่ะเขาก็มีเล่นน้ำสงกรานต์ด้วย ถ้าใครไม่ใช่สายปาร์ตี้เนี่ย ก็มาเล่นน้ำสงกรานต์ช่วงสงกรานต์ได้